ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ อืมสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยเลยนะ คือมีคนเนี่ยคอมเมนต์ถามมานะผมว่าพี่ครับมันยังมีโค้ดไหนใน Build a Boat ที่ยังใช้ได้บ้างนะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใส่โค้ดทุกโค้ดที่ผมเคยแจกนะว่ายังมีโค้ดไหนเนี่ยที่ยังใส่ได้อยู่ โอเคนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใส่ให้ดูนะ วิธีการใส่โค้ดของเกม Build a Boat คือการกดตรงคำว่าเมนูนะ ตรงนี้ กดตรงคำว่า setting แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างจะมีที่ให้ใส่โค้ด ซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี รองของผมนั่นเองนะ เออ ผมมี ไอ ดี รองหลาย ไอ ดี มาก <laughs> ก็อันนี้อยู่ใน ไอ ดี รองของผมนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาใส่โค้ดก่อน ก่อนอื่นเลยนะ ของที่มันไม่ได้ใส่โค้ดมีอะไรกันบ้าง มีบล็อกไม้แปดบล็อก มีบล็อกเก้าอี้หนึ่ง มีมอเตอร์เรือหนึ่ง แล้วก็เก้าอี้ขับเรือหนึ่งนะ เก้าอี้ขับรถก็ได้ตัวนี้ ประมาณนี้นะผม ของที่มีก็จะมีประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือของผู้เล่นใหม่ทั้งหมด ส่วนว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นของที่เราจะใส่โค้ดเพิ่มเติมมานะ ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยละกันนะผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเริ่มคลิปกันนะ โอเคนะ คลิปนี้ก็เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังเนื่องจากการพิมพ์นะ แล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเช่นเคย โอเคนะทุกคน ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะ ก็แค่มาใส่โค้ดให้ดู ซึ่งช่วงนี้นะผมขอบอกไปก่อน ช่วงนี้ผมเก็บ เอ้ย ผมติดเกมอนิเมะออนไลน์มากๆเลย หรือว่า map ต่อสู้คล้ายๆกับอ่า Anime Battle น่ะ ก็ลองไปดูนะผมเกมนี้ช่วงนี้ผมติดมาก เวลาคนไหนเข้ามาเล่นเนี่ยอาจจะเจอผมก็ได้นะ ผมติดมากเลยช่วงนี้ โอเคมา เราจะมาใส่โค้ดเลยดีกว่าสำหรับโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ด basic เลยก็คือเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ตัว P นะ กดใส่ไปได้ไหม ได้เงินมาห้าเหรียญนะนี่ ต่อไปจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ตัวเครื่องหมายยิ้มตัว D อย่างนี้ ได้มาอีกห้าเหรียญ อันนี้สองโค้ดนี้ยังใช้ได้อยู่ ต่อไปนะเราจะไปที่โค้ดอันต่อไปเลยก็คือ Squid อ่ะ Squid Army นี่พิมพ์ตามนี้เลยนะผม พิมพ์ตามนี้เลย เดี๋ยวหนึ่งผมพิมพ์ผิดนี่พิมพ์ตามนี้เลยนะ Squid Army ก็พิมพ์ตามนี้เลยก็จะเป็น S Q U I D วรรค A R M Y แล้วก็กด redeem ไปปึ๊บ ก็ได้บล็อกน้ำแข็งมา ยี่สิบสอง บล็อกได้เงินมาอีก ยี่สิบสอง ก็ยังใช้ได้นะสำหรับโค้ดนี้ ใครที่บอกว่าโค้ดใช้ไม่ได้แล้ว มันใช้ได้นะ แต่เราต้องพิมพ์ให้ถูก ต่อไปนะ ไปที่โค้ดต่อไปเลย โค้ดต่อไปก็คือ ชิวนะครับผม Q ประมาณนี้แล้วก็เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็กด space bar วรรคแล้วก็ W A S แล้วก็วรรค เฮียประมาณนี้นะผมอ่าพิมพ์ตามก็ C H I L L T H R I L L เจ็ดศูนย์เก้าวรรค W A S วรรค H E R E แล้วก็ redeem ไป อันนี้ก็จะได้เป็นพลุอ่าพลุสีแดงนะหรือว่าพลุพลุตอนเกมทำแรกๆมาเป็นพลุอันแรกนะ ต่อไปนะผมเป็นโค้ดต่อไปก็เป็น Fuzzy Friend ผมไม่มั่นใจนะผมอ่านถูกเปล่าวะน่าจะอ่านว่า Fuzzy Friend นะทุกคนประมาณนี้นะเออเสร็จแล้วเนี่ยให้พิมพ์แบบนี้ตัว F ตัวใหญ่นะทุกคนคือเราต้องพิมพ์ตามนี้นะตัว F ตัวใหญ่แล้วก็ U Z Z Y วรรค F ตัวใหญ่ R I E N D แล้วก็เครื่องหมายสงสัย กดไป อันนี้จะได้เป็นลูกโป่งมาทั้งหมดสิบอันอ่าได้พลุมาอีกห้านะทุกคนอ่าแล้วก็ได้ประตูมิติมาอีกหนึ่งอันนะประตูมิติอันนี้เป็นของเติมนะสามารถหาฟรีได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันหาฟรีจนหมดแล้วก็ต้องเติมเอาเนี่ยแปดอันสองร้อยห้าสิบ Robux ประมาณนั้น โอเคต่อไปเราที่โค้ดต่อไปดีกว่าโค้ดต่อไปก็จะอ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าผมผมไม่รู้นะผมอ่านถูกหรือเปล่านะ Lucking Legend นี่ Lucking Legend ผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะก็ L พิมพ์ใหญ่ U R K I N G วรรค L พิมพ์ใหญ่ E G E N D ประมาณนั้นนะผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็กด redeem ไปปุ๊บก็จะได้ลูกโป่งมาอีกสิบนะทุกคนอ่าแล้วได้อะไรอีกได้พลุมาอีกห้านะผมอ่าได้อะไรอีกได้ประตูมิติมาอีกหนึ่งนะก็เท่านี้ก็สามารถใช้ประตูมิติวาร์ปได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปน่าจะเป็นที่โค้ดสุดท้ายแล้วก็จะเป็น B อ่ะ Big Food Print โค้ดนี้นะมีคนพิมพ์ผิดเยอะมากก็คือตัว B พิมพ์ใหญ่ตัว E พิมพ์เล็กวรรคตัว A พิมพ์เล็กวรรคตัว B พิมพ์ใหญ่ตัว I ตัว G พิมพ์เล็กแล้วก็วรรคแล้วก็ตัว F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นเลขศูนย์นะเนี่ยเลขศูนย์สองตัวนะไม่ใช่ตัว O นะถ้าตัว O เป็นแบบนี้ แต่อันนี้มันเป็นเลขศูนย์นี่แล้วก็ตัว T พิมพ์เล็กแล้วก็วรรคแล้วก็ตัว P พิมพ์ใหญ่แล้วก็ R I N T เป็นพิมพ์เล็กแล้วก็กด redeem ไป นี่ก็ได้ลูกโป่งมาอีกสิบนะทุกคนอ่าได้เค้กมาอีกห้าโห อ่าแล้วก็ได้บล็อกนีออนมาอีกยี่สิบห้านั่นเองนะ ก็ของที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ได้บล็อกน้ำแข็งมารวมๆยี่สิบสองได้ลูกโป่งมาอีกสามสิบได้พลุอันนี้มาอีกหนึ่งพลุอันนี้มาอีกห้าพลุอันนี้มาอีกห้าได้บล็อกเรืองแสงอีกยี่สิบห้าได้เค้กมาอีกห้าแล้วก็ได้ประตูมิติมาอีกสอง ก็ถือว่าเป็นของดีพอสมควรนี่ ประมาณนี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยช่วงนี้ติด map อนิเมะออนไลน์มากหวังว่าถ้าคนไหนที่กำลังติดเหมือนผมเนี่ยเข้ามาอาจจะเจอกันนะผมเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะไปทำคลิป map นั้นให้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะถึงเสียงคีย์บอร์ดจะดังแต่เสียงไมค์ชัดแจ๋วเหมือนเดิม ไปแล้วครับ bye.